안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผม ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้รับการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็ตัวละครที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นั้นมีศักดิ์มีสีเป็นถึงตัวละครประจำเดือนมีนาคมนะครับผมที่มีชื่อว่า น้องแครอทคนนี้นี่เอง ความสามารถของน้องนั้นนะครับผมจัดอยู่ในตัว Victory เนาะแบบ Victory จ๋าๆเลยนะครับผมน้องไม่มีความสามารถในการล้มละลายเลยอ่าเรามาดูกันว่าน้องจะวิกไวมากแค่ไหนจากความสามารถของน้องเองนะครับผมเริ่มจากความสามารถแรกเสกสภาพอากาศแจ่มใสนะครับผมเมื่อศัตรูได้รับสภาพอากาศเนาะเราก็จะเสกแจ่มใสทับไปเลยนะครับผมทำให้ในตานั้นไม่มีการเสกสภาพอากาศอีกต่อไปนะครับแล้วก็มีความสามารถในการ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อน้องถูกขังกรงเนาะน้องจะถูกปล่อยออกมาจากกรงทันทีนะครับผมแสดงผลแค่ สาม ครั้งเท่านั้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมป้องกันการโจมตีแบบไจโรนะครับจบความสามารถแรกนะความสามารถที่สองนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อน้องทำการก่อสร้างเนาะอ่ะย้ายไปยัง ห้า ช่องหน้าหลังนะครับผมช่องไหนก็ได้ บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผล แล้วก็มี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมป้องกันการเรียกนะครับผมอัญเชิญแบบเรียกเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเราตกไปยังเมืองของเรานะครับผมเราจะสไลด์ซากุระไปยังพื้นที่ใดก็ได้ หก ช่องหน้าหลังนะครับผมพร้อมกับอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คเนาะในจุดปลายทางตรงนั้นอ่ะโดยรวมแล้วนะครับผมน้องยังไม่มีความสามารถในการล้มละลายเลยแต่น้องจะก่อสร้างแลนด์มาร์คเอ้ยก่อสร้างพื้นที่ไวมาก ก่อสร้างก็วาร์ปตกเมืองตัวเองก็วาร์ปอีกนะครับผมนี่ยังไม่ได้นับความสามารถของ จี้ อีโว ของน้องเลยเนาะเมื่อศัตรูนะครับผมหรือว่าเราทำการก่อสร้างมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเสกพื้นที่ซากุระออกมาหนึ่งช่องหน้าหลังตรงนั้นนะครับผมพื้นที่ซากุระถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะไปตรงนั้นแล้วนะครับผมหรือว่าทอยแล้วไปตรงนั้นมันจะผุดแลนด์มาร์คขึ้นมาก่อนเราไปตก ถ้าเกิดว่าเราเลือกไปแล้วนะครับผมมันก็จะผุดแลนด์มาร์คขึ้นมามันจะทำให้ combo ไอ้พื้นที่ซากุระ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันติดอีกนะครับผมเราก็จะไปได้เรื่อยๆไม่มีจำกัดเฮ้ยโกงปะเนี่ย แต่ถ้ามันจะไม่โกงนะครับผมมันจะออกแค่ หนึ่งการทอยต่อหนึ่งครั้งเนาะแต่ลุงก็จำไม่ได้แล้วนะครับผมว่าหนึ่งการทอยมันออกได้กี่ครั้งสำหรับไอการสไลด์ซากุระนี้ ก็ รอลุ้นกันกันแล้วกันอ่าเราไปจบเลยแล้วนะครับผมที่ตัวละคร Evo เนาะต่อไปเราไปที่ costume นะครับผม costume เนาะจะมีอยู่ทั้งหมด สอง เวอร์ชันนะครับผมคือเวอร์ชันหมายเลขหนึ่งที่เป็นสาย Victory แบบจ๋าๆเลยเนาะส่วนเวอร์ชันที่สองนะครับผมน้องจะไฮบริดมาเป็นสายล้มนิดหน่อยอ่าแล้วก็มีสองลักษณะก็คือลักษณะสดใสกับลักษณะมืดมนหม่นหมองนะครับผมลุงเพิ่งสังเกตว่าน้องเป็น succubus เลยทำไมน้องถูกเปลี่ยนเป็น succubus น่ากลัวนะเนี่ย ส่วนความสามารถนะครับผมเอาเวอร์ชันหนึ่งก่อนเนาะที่เป็นสาย Victory นะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสกพื้นที่ซากุระเมื่อก่อสร้างยังอยู่นะครับผมเพิ่มมาด้วยเนาะการจัด stage parade นะครับผมเมื่อเราตกไปยัง skyland ของเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จัด stage parade นะครับผม stage parade นี้เนาะเมื่อเราหรือว่าศัตรูนะครับผมเดินผ่าน stage นี้หลังจากนั้นนะครับผมเมื่อเราทำการก่อสร้าง landmark หรือว่าศัตรูก่อสร้าง landmark นะครับผมเราจะผุด landmark ตาม โดยเรียงลำดับดังต่อไปนี้ลำดับแรกนะครับผมก็จะผุดในเมืองที่เราจะ victory ก่อน ก็คือน้องจะ victory ง่ายมากนะครับผมสองผุดไปในเมืองที่ศัตรูกำลังจะ victory ก็คือผุดไปกันเขาสามผุดไปยังแถวที่มีเมืองของเราเยอะที่สุด มันจะทำให้เรานั้น victory ง่ายขึ้นนะครับผมสี่ผุดตรงไหนก็ได้ <laughs> ถ้าเกิดว่ามันไม่มีสามข้อแรกผุดตรงไหนก็ผุดไปเถอะเนาะเรื่องของแกละโอเคความสามารถสุดท้ายนะครับผมเมื่อเราเริ่มต้น turn เนาะเราจะเสกน้องหมีนักรบนะครับผมไปยังพื้นที่ใดก็ได้พอเสกแล้วนะครับผมอ่าเขาเรียกว่าอะไรการออกเอฟเฟกต์มันก็จะขยายไปสี่ช่องหน้าหลังของหมีนั้นเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์ก็จะมีดังต่อไปนี้เอฟเฟกต์แรกนะครับผมภายในสี่ช่องหน้าหลังหลังจากที่เราวางหมีไปแล้วอ่ะพื้นที่พิเศษสิ่งติดตั้งต่างๆก็จะถูกสลายไปนะครับผมสองถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ในระยะนะครับผมศัตรูจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นเจ้าของได้ก็คือศัตรูจะป้ายสีเราไม่ได้นั่นเองใช่ไหมยึดมงยึดเมืองต่างๆนะครับผมสามเมื่อเรานะครับผมอันเนี้ยลุงไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันแต่มันจะเชิงว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเมืองเฉยๆมันก็จะถูกอัปเกรดให้กลายเป็น landmark ถ้าเกิดว่าเป็น landmark ก็จะถูกอัปเกรดให้กลายเป็น skyland แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะอัปเกรดตรงไหนภายในระยะสี่ช่องหรือหรือยังไงหรือว่าเราเอาไปวางที่เมืองของเรา มันก็จะผุด landmark ขึ้นมาเลยแบบปุ๊บผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยน้องมีสิทธิ์ที่จะ victory ได้เลยนะถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นลุงก็คิดว่ามันโกงเกินไปแต่คิดว่าน่าจะเป็นเมืองที่เราเลือกหมีแหละใช่ไหมเออเมืองที่เราเลือกหมีวางดีกว่านะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าวางไปที่เมืองของศัตรูที่ไม่ใช่ skyland นะครับผมเราก็จะดึงสีเมืองนั้นออกแล้วถ้าเกิดว่าผ่านมาถึง turn ของเราอีกทีนึงนะครับผมเมืองนั้นอ่ะจะกลายเป็นของเราแต่ว่ามันเป็นดึงสีสองนะมันเป็นการดึงสีออกสองแต่ว่ามันก็มีบอกนะว่าใน turn ของเรามันจะถูกเปลี่ยนมาเป็นของเรา อืม ส่วนน้องหมีสามารถวางได้สูงสุดสามตัวนะครับผม ถ้าวางตัวที่สี่ตัวแรกก็จะหายไปเนาะ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม ส่วน costume นะครับผมเวอร์ชั่นสองเนาะพื้นที่สร้างซากุระ จะหายไปนะครับผม ก็จะเปลี่ยนมาแทนด้วยความสามารถในการโจมตีแบบ gyro เมื่อเราตกไปยัง Skyland ของเรานะครับผมโจมตีดูดหกช่องหน้าหลังทะลุหมวกอ๋อส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขบวนพาเหรดกับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นักรบก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับผม จบเพียงเท่านี้ นี่เป็นตัวแรกเลยนะที่ ตัว Victory แบบโคตรจ๋า ถ้าเกิดว่าเรา Victory แบบ อ่า triple หรือว่า LINE ไม่ได้ เราก็สามารถ Victory แบบ Skyland ก็ได้ เพราะว่าน้องก็อัปเกรด Skyland บ่อยอยู่นะครับ ส่วน Early Bird นะครับผมหาน้องได้ก่อนวันที่สามเนาะเราจะได้รับอัญมณีนะครับผมขโมยการ์ดดวงของศัตรูเมื่อศัตรูตกไปยังตัวของเรานะครับผมวิธีการหาน้องนั้นนะครับผมหามงกุฎ S ได้จากตรงนี้เนาะใบแรกนะครับผมที่ซื้อมามันจะเป็นสิบเลเวลสิบมาให้เลยนะครับผมแล้วก็อัพอ่ะซื้อให้เลยก็ได้ เต็มนะครับผมซื้อไม่ได้จบ เขาไม่อยากให้ลุงหา โอเค ซื้อมานะครับผมแล้วก็เอาวัตถุดิบที่เราเปิดจากแพ็คนะครับผมมาอัพให้เป็นเลเวล max เนาะพอเป็นเลเวล max เสร็จเราก็มาแลกนะครับผมเราจะได้มงกุฎ S บวกมาหนึ่งใบนะครับผมพร้อมกับมงกุฎ S เป็นเลเวลหนึ่งนะครับผมมาอัพเกรดต่อนะครับแล้วก็สะสมมงกุฎหกอันนะครับผมเพื่อเอามาแลกเป็นน้องได้เลยตัวละครอื่นๆนะครับผมตัวละครประจำเดือนที่แล้วเนาะที่แล้วแล้วนะครับผมที่แล้ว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 ก็ยังคงอยู่ ถ้าเกิดไปอยากได้ตรงไหน ก็จัดเลยจ้า โอ้โห ทำให้รู้เลยเนาะที่ผ่านมาเป็นตัวละครล้มละลายทั้งหมดนะครับผมตัวละคร Victory โผล่มาตัวแรก เดือนมีนา costume นะครับผมยังคงเหมือนเดิมเนาะเปิดแพ็คพันนะครับผมหาได้มาอัปเกรดนะครับผมให้เป็นเลเวล max นะครับผมแล้วก็สะสมเลเวล max นะครับผมทั้งหมดสิบใบสิบเอ็ดใบนะครับผมเพื่อเอามาแลกเป็น S สิบเอ็ดใบเนาะแล้วเอามาแลก ที่เราต้องการไปได้เลย อืม ส่วนตรงนี้ ไม่ต้องเติม <laughs> เพราะอย่าได้คาดหวังนะครับผมว่าจะมีอะไรอยู่ในนี้เนาะข้ามข้ามข้ามได้ข้ามไปนะครับผม โอเคมีอะไรอีกไหม อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราปิด Early Bird เหรอ อ่ะ Early Bird นะครับผมของ costume เนาะก่อนวันที่สามนะครับผมถ้าเกิดว่าเราหาแล้วหนึ่งอันนะครับผมเราก็จะได้เลือกอีกหนึ่งอันอ่ะ ก็ขอแนะนำว่าถ้าเกิดว่าหาใส่วิกแล้วเนี่ยหาหมายเลขหนึ่งแล้วเราก็เลือกหมายเลขสองมานะครับผม ของฟรีเนาะหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ โอเคจี้ก็ยังไม่มีอะไรใช่ไหมจี้มีนะครับผมก็คือจี้ประจำตัวของน้องนั่นเองจี้ประจำตัวของน้องนะครับก็สามารถหาได้ จากไหน ไม่ใช่อีเวนต์นี้ด้วย แรงมากจี้ประจำตัวน้องอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะ เรื่องอย่างนี้ต้องใช้เงินเข้าสู้อีกแล้วเลย ตาเอ๋ ไม่ใช่ ตาเอ๋ จริงๆด้วย ก็ไม่ใช่นี่ แล้วจี้ประจำตัวน้องอยู่ไหนอะ ทุกคนหาหาจี้ประจำตัวน้องให้หน่อย อ๋อ ก่อนเราจะหาจี้ประจำตัวเรามาดูก่อนไหมว่าจี้ประจำตัวน้องอะความสามารถอะไรนะครับผมเผื่อถ้าเกิดว่าได้ยินความสามารถแล้วจะไม่อยากหา จี้ประจำตัวของน้องนะครับผม มันจะดูแบบนี้ไม่ได้ มันต้องดูใน นี่ กดตำรามหาเวทนะครับผมแล้วก็กดที่ตัวน้อง ตัวน้องครับ ขอบคุณครับ แล้วก็มาดูที่จี้นี้นะครับผมหลังจากที่เราใส่กับน้องแล้วนะครับผม ก็ไม่ต่างปะ ก็ไม่ได้ต่างต่างคืออะไรความต่างคืออะไร เมื่อเราตกสกายแลนด์หรือว่าอ๋อมันเป็นจี้บังคับที่เล่นกับน้องเท่านั้นหรอ เมื่อเราตกสกายแลนด์หรือว่าแลนด์มาร์คของเรานะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะชาร์จ hyper shield นะครับผมสามขั้นทันทีนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการป้องกันโจรกรรมมาเบิลเนาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกัน debuff อีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบ ก็มาป้องกันก่อนตัวเองตายนะครับผม เราอย่าเพิ่งรีบตายเนาะเราต้อง victory ก่อนดังนั้น อัดมาให้หมดนะครับผมความสามารถในการป้องกันทั้งหลาย โอเค โอเคถามว่าหาไหม ถ้าเกิดว่ามันวิกไวอ่ะลุงก็น่าจะหาอยู่แต่ลุงไม่ค่อยสันทัดใส่วิกเท่าไหร่เพราะว่า ใส่วิกมันมันคำนวณยากอ่ะแบบเราจะต้องสร้างตรงนี้เพื่อที่จะวิกเนี่ยใส่ล้มมันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรซับซ้อนไงแค่สร้างแลนด์มาร์คแล้วก็โจมตีเขาตุ้ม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 เขาก็ตายอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นใส่วิกเป็นอ่ะ ก็โหดโหดกว่าใส่ล้มอีกใส่วิกอะ เนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขกันเรื่อยๆกับสีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมจุ๊บจุ๊บ